Blue Lock Neo Egoist League 243 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า กุหลาบฟ้าและนักเวท part 2ภาพของมังงะนะตอนนี้จะเป็นการเปิดมังงะภาพสีนะฮะ โดยที่ภาพขึ้นหน้าปกเนี่ยจะเป็นภาพของอิโตชิรินที่รินนะตอนนี้นั้นกำลังจ้องมองอยู่ โดยที่ภาพเปิดภาพนี้นั้นจะมีข้อความเขียนไว้ว่า มุ่งสู่จุดสูงสุด ปลุก Egoist และจากนั้นภาพจะมีการตัดมาที่บัสซาร์ดมือเช่นอะคาเดมี่อีกครั้งเสียงไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมา นายน่ะเชื่อในความเป็นไปไม่ได้ไหม จากนั้นเนนะก็เลยตกใจ เอ๊ะ จากนั้นตัวของไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อ ฉันคิดว่านะตอนนี้คงมีความคิดอยากยอมแพ้นะเข้าหัวนายแล้วถูกไหม ไอความคิดแบบนั้นเป็นความคิดของพวกโกโลโกโซทั่วไป ไอพวกคนโง่นะเนนะตอนนี้ที่ได้ฟังไกเซอร์พูดนะฮะก็เลยงงใหญ่ จากนั้นตัวของไกเซอร์เนี่ยก็ยังไม่หยุดพูด วินาทีที่ผู้คนน่ะเชื่อว่าสิ่งนั้นไม่สามารถเป็นไปได้นะตอนนั้นพวกเขาก็ได้มีการตั้งโปรแกรมไว้แล้วว่า มันจะต้องยอมแพ้ ซึ่งนั่นเป็นนกลไกในการเอาชีวิตรอดที่ไร้ประโยชน์ เป็นเพียงแค่กระบวนการความคิดของพวกอ่อนแอ ซึ่งในขณะที่คนเหล่านั้นปกป้องและก็ซ่อนตัวเองจากความน่าสมเพช นั่นจะเป็นหนึ่งในวิธีการฆ่าและปิดผนึกความสามารถของตนเอง เสียสละความท้าทายเพื่อไปอยู่กับชีวิตที่สุดแสนน่าเบื่อไปตลอด ไอ้พวกคนขยะแบบนั้น ฉันน่ะยังเกลียด สิ้นคำพูดนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้มองหาทีมศัตรูและจากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อ ฉันยอมรับว่าศัตรูของเราในคราวนี้น่ะแกร่งใช่เล่น แต่ว่าที่พวกมันสามารถทำได้ก็คือทำให้ความเป็นไปได้นะมันอยู่สูงขึ้นเท่านั้น ฉันน่ะไม่เคยเจอผู้เล่นที่แกร่งจริงๆแบบนั้นมาก่อน แต่ว่าตัวนายนะแตกต่าง ความสามารถในการเลี้ยงลูก จังหวะในการส่งของนาย ตัวนายนะมีจินตนาการในการเล่นในหัวอยู่แล้วหนึ่งก้าวเพียงแต่ว่าตัวนายไร้คู่หูที่สามารถเข้าใจในความคิดของนาย เพราะฉะนั้นแล้วไปกับฉัน ทุกอย่างที่นายได้เป็นคนคิดมันจะเป็นไปได้ นายนะลุกขึ้นได้แล้ว ไอ้ขี้แพ้ สิ้นคำพูดนั้นนะฮะเนตตอนนี้เนี่ยก็แรงงงๆจากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อดี และจากนั้นทั้งคู่นะฮะก็ได้จับมือกัน ตัวของเนสนะตอนนี้ก็ได้คิดในใจณวินาทีนั้นเราตัดสินใจ จะเชื่อใจเขา และถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เราจะสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ จินตนาการความคิดการสร้างสรรค์ และก็เวทมนต์ของเรา จากนั้นการแข่งนะฮะก็ได้เริ่มต้นขึ้นเนสตอนนี้เนี่ยก็ได้พยายามในการเลี้ยงลูกแล้วก็หลอกศัตรู ซึ่งเมื่อเนสสามารถเลี้ยงผ่านมาได้เนสตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ ตัวเรานะจะใช้ทุกอย่างที่ได้รับจากทีมนี้ แล้วก็เจ้าหมอนั่น จากนั้นเนสเนี่ยก็ได้มองหาไกเซอร์ณตอนนี้แหละ สิ้นคำพูดนั้นเนสก็ได้ส่งบอลหาไกเซอร์ ตัวของเนสนะตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ ต้องขอบใจเจ้าหมอนั่น เพราะว่าเราในตอนนี้นะเลยมีตัวเลือกขึ้นอีกเยอะ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วในจังหวะการส่ง ช่องว่างในการยิงประตูนะก็ได้ถูกปิดองศาไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหมอนั่นนะจะยิงตรงไหนเข้าได้ล่ะ สิ้นความคิดนั้นของเนสไกเซอร์นะตอนนี้นะที่ได้เห็นบอลส่งมาเนี่ยไกเซอร์ก็ได้ยิงทันทีโดยที่ไม่ได้มีการจับ และเราก็จะได้เห็นว่าดวงตาของไกเซอร์นะตอนนี้เลยคือ Predator Eye จากนั้นเสียงไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมาช่องโหว่นะเต็มไปหมดไอ้พวกโง่ และจากนั้นลูกบอลที่ไกเซอร์ได้ยิงไปเนี่ยก็ได้เข้าประตูทำให้นะตอนนี้เนสเนี่ยถืองง บ้านะได้ยังไงกัน หมอนั่นยิงได้ยังไง ยิงได้แบบรวดเร็วมาก จากนั้นเสียงไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดกลับไป เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้เรามาลุยกันต่อเลยขี้แพ้ ส่งลูกต่อมาให้ฉัน เนสที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้ตอบกลับ และจากนั้นนะฮะการเล่นของทั้งคู่เนี่ยก็ได้ประสานงานมากขึ้นทำให้นะตอนนี้ไกเซอร์สามารถยิงประตูมาได้2ประตูต่อ2จากนั้นไม่นานไกเซอร์ก็สามารถขึ้นนำไปได้ด้วย3ประตูต่อ2และเมื่อจบการแข่งเสียงคนดูแล academy เนี่ยก็ได้พูดออกมามิคาเอลไกเซอร์อเล็กซิสเนสยินดีต้อนรับสู่บาสตาร์ดเมนชั่นทำให้ในตอนนั้นตัวของเนสเนี่ยดีใจมาก พวกเราได้แสดงให้พวกเขาได้เห็นแล้ว ถึงความเป็นไปไม่ได้ นี่คือการพบกันของฉันและไกเซอร์ และขอแทรกด้วยร้านเติมเกม ใครต้องการเติมเกม RoV Free Fire Black Clover M หรือว่าเกมอื่นๆนะฮะ ก็สามารถเช็คเลยที่เซตัง .com ลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดแล้วสามารถเข้าได้เลย ซึ่งเมื่อทั้งคู่สามารถเข้าบาสตาร์ดเหมือนเช่นได้ ก็ได้ตัดมาที่ตึกของบาสตาร์ดเหมือนเช่นณโรงอาหารทั้งคู่นะตอนนี้เนี่ยกำลังกินอาหารกัน เสียงเนสก็ได้พูดออกมา นี่นายนะไม่กินนมงั้นเหรอ จากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้ตอบกลับ ฉันเกลียดนมนะฉันไม่ชอบดื่มอะไรที่มันเป็นสีขาวๆ จากนั้นเมื่อถึงเวลาในการฝึกครูฝึกนะฮะก็ได้ด่า นี่พวกแกสองคนน่ะมาเลย2วันแล้วนะเฟ้ยทำบ้าอะไรกันอยู่ฟะ ตัวของไกเซอร์ในสภาพเพิ่งตื่นเนี่ยก็ได้พูดกลับไป มันเป็นความผิดของเนทคือว่าเขาไม่ตื่นนะทำให้ตอนนี้เนทถึงก็เหวอเดี๋ยวก่อนนะ สภาพคนที่เพิ่งพูดนี่คือเพิ่งตื่นไม่ใช่เลย จากนั้นก็ตัดมาที่ฉากอาบน้ำสบู่นะฮะไหลใส่ตาไกเซอร์ ไกเซอร์เนี่ยก็ได้เตะตูดเนทเฉยเลย เวนฉันมองไม่เห็นล้างออกหน่อยดิ ตัวของเนทก็ได้ชี้นิ้วหาไกเซอร์ นั่นเพราะว่าแชมพูน่ะไหลจากผมลงใส่ตานายหมดแล้วเนี่ยไอ้โง่เอ้ย ซึ่งเหมือนทั้งคู่นะฮะจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันที่บาสสันเหมือนเช่น และจากนั้นเนี่ยตัวของเนทก็ยังตัดผมให้กับไกเซอร์ด้วยเช่นกัน และในขณะที่ไกเซอร์เนี่ยกำลังถูกตัดผมเสียงไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมา แต่เดิมแล้วฉันน่ะเคยเป็นคนที่จิตใจอ่อนแอ ตัวฉันมักยอมแพ้ตลอดเมื่อฉันคิดว่าสิ่งที่ตรงหน้าน่ะไม่สามารถเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วนั่นคือเหตุผลที่ว่าฉันจะไม่กลับไปคิดแบบนั้นอีกครั้ง จะไม่ไหลตกลงไปสู่ความคิดที่อ่อนแอแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วฉันถึงได้ สักรูปกุหลาบฟ้าที่คอ เนตอนนี้ที่กำลังตัดผมนะฮะถึงก็งงแดก เข้าใจแล้ว จากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อ กุหลาบฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของความหมายที่ว่าความสำเร็จที่ไม่สามารถเป็นไปได้ปลอนะฮะจากที่ผมได้มีการค้นหามาแล้วเนี่ยผมก็ได้ทราบว่าไอ้คำว่ากุหลาบฟ้าเนี่ยมันคือดอกไม้ที่หาได้ยากไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วจึงมีความหมายว่ารักที่ไม่สามารถเป็นไปได้อะไรทำนองนั้นอ่ะขอกลับมาต่อจากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อว่ามันคือความจอมปลอมที่ได้ถูกสร้างขึ้น สีฟ้าไม่ใช่สีที่เกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ ซึ่งนั่นหมายถึงการนำความเป็นไปไม่ได้กลับสู่โลกความจริง เพราะฉะนั้นแล้วพอฉันได้พบเจอกับกุหลาบฟ้าครั้งแรก ที่ฉันเห็นมันในตอนนั้นมันเหมือนกับตัวอย่างของการนำไอ้สิ่งที่ไม่สามารถเป็นไปได้กลับสู่โลกความจริง สัญลักษณ์แห่งการต่อต้านของคำสั่งธรรมชาติที่ได้เกิดขึ้น ฉันต้องการจะเป็นอย่างใครคนนั้น ผู้ที่ไม่สามารถกำหนดความเป็นไปได้ไว้ได้ จากนั้นตัวของเนทที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับไป สุดยอดเลย จากนั้นตัวของเนทก็ได้คิดในใจไกเซอร์นะตอนนี้เริ่มเปิดใจกับเรามากขึ้นแล้ว จากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อ ฉันจะชนะแชมเปี้ยนชิพลีกและเวิลด์คัพและจากนั้นฉันทำให้ฟุตบอลที่เหลือนะกลายเป็นความสิ้นหวัง ซึ่งเหมือนขณะที่ไกเซอร์พูดอยู่เนี่ยตัวของเนทนะฮะก็ไม่ได้ขัดอะไร แต่ว่าเนทเนี่ยก็ได้คิดในใจ เรานะก็มีความสุข และจากนั้นเนทก็ได้พูดออกมา <laughs> ก็เป็นคำพูดที่เหมาะดีที่ไกเซอร์เนี่ยจะพูดออกมา แล้วเรื่องทรงผมของนายในตอนนี้ล่ะ จากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้ตอบกลับ ฉันแค่ต้องการจะตัดลงให้มันสั้นแค่นั้น ที่สำคัญกว่านั้นเลยคือ การต้องย้อมสีผมต่อจากนี้ จากนั้นเนทก็ได้พูดกับเป็นสีผมที่สวยเลย สีฟ้าเฉด จากนั้นเนทเนี่ยก็ได้คิดในใจ และจากวันนั้นความฝันของไกเซอร์เนี่ยก็คือความฝันเดียวกันกับฉัน และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาปัจจุบันนะฮะ ตัวของเนทที่กำลังเดินมาหาไกเซอร์เนี่ยก็ได้คิดในใจ นั่นเพราะว่าท่านไกเซอร์เนี่ยเชื่อในพลังเวทมนต์ แต่เมื่อเนทได้เดินมาถึงตัวของไกเซอร์ เนทนะตอนนี้ก็ได้พบว่าไกเซอร์ตอนนี้เนี่ยกำลังนั่งดูจอมอนิเตอร์ นั่นคือการดูการเล่นของอิซางิโยอิจิ และจากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้บีบคอตัวเอง เหมือนไกเซอร์ตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามบีบดอกกุหลาบที่คอเขา จากนั้นเนทเนี่ยก็ได้วิ่งมา ไกเซอร์ นี่นายทำอะไรนะ นายทำบ้าอะไรนะ นี่นายโอเคใช่ไหม เดี๋ยวก่อนสิ ซึ่งเมื่อเนทได้มองที่คอของไกเซอร์ เนทตอนนี้เนี่ยก็ได้ทราบว่า เอ๊ะ นี่เขาจงใจจะสำลักแล้วก็บีบคอตัวเองเหรอ และเนทเนี่ยก็ได้พูดออกมา ไกเซอร์ที่นายทำอยู่นะพอได้แล้วนายทำไปทำไมกัน จากนั้นตัวของไกเซอร์ที่กำลังพยายามลุกขึ้นนะฮะก็ได้ปล่อยมือที่ตัวเองกำลังบีบคออยู่ เนท ฉันเจอแล้วล่ะในตอนนี้ทำให้ในตอนนี้เนทเนี่ยถึงกับเอ๋อแดกฮะ และจากนั้นตัวของไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดต่อ ฉันค้นพบแล้ว วิธีทำลายโยอิจิและพวกมันทุกตัว นี่จะเป็นการพลิกเกม ด้วยอาวุธใหม่ของฉัน และแล้วมังงะเรื่องบลูล็อคตอนที่ 243 ก็ได้จบลงไป และจากสถิติการดูผมทราบว่าพอผมพูดคำนี้เสร็จเนี่ย ตอนนี้ก็ได้จบลงไป พูดคำนี้ปุ๊บคนดูแม่งก็ออกปั๊บ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจะขอฝากลิงก์เติมเกมไว้ที่กลางคลิปแล้วกันจากนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ